เรื่อง
คนแคะกับสโนไวท์แบบใด
ปรบมือ เมาคีลาสลาเมาคีลาสัตว์คาแชร์คานคาแชร์คานทะลงน้ำมันออกมาให้หมดทะลงน้ำมันออกมาให้หมดเอามันข้าวัวมันข้าควายเมาคีลาสัตว์เมาคีลาสัตว์คาแชร์คานคาแชร์คานทะลงน้ำมันออกมาให้หมดน้ำมันออกมาให้หมดเอามันข้าวัวมันข้าควาย
หญิงน้อยผู้งดงามนามสโนไวท์
สิ่งที่เรารอคอย
ผู้เป็นแม่เลี้ยงใจร้ายเกรงว่าวันหนึ่งข้างหน้าจะเติบโตและงดงามเกินกว่านาง
ขอบฟ้าแดงดังกุหลาบฉวีดังหิมะขาว
กูจะทำยังไงช่วยกูหน่อยเถอะ ใจกูรัก
เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว จะช่วยเจ้าเอง
ง่ายโดยวิธีการง่ายๆแปะรองพื้นไปให้ทั่วใบหน้าในลักษณะนี้นะครับ มันถึงจะได้เป็นสีที่สวยงามแล้วก็สดใสนะครับ
ช้าก่อนข้าเห็นสาวงามนางหนึ่ง นางนี้งามกว่าราชินี
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องไม่เป็นแอร์
หา ฮ่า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  พอดีเพื่อนเราเขาขี้อายอ่ะ ไม่เป็นไรคุยกับเราแทนดีกว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราแนะนำตัวเพื่อนเราให้เธอรู้จักแล้วกันเนาะ
ได้จ้ะ
เออ คนนี้ชื่อแฮปปี้ คนนี้ชื่อสลีปปี้ คนนี้ชื่อสนีซี่ คนนี้ คนนี้ชื่อกรัมปี้ คนนี้ชื่อโดปี้ แล้วก็คนนี้ชื่อแบสฟู แล้วก็เราชื่อด็อก
เฮ้ยโอ้ยเขินเขินเขิน
เอาอีกเอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้สุดเอาเอาเอา
ขอ add ไลน์ได้ปะ
หมดกันหมดกันภาพนางเอกในดวงใจของผมนกสินใจหมดแล้ว
หยุดอีกระจก
ผมไม่ใช่ จริงๆแล้ว ผมคือประธานบริษัท
หมดกระปุกพอดี
โรงเรียนสมุทรปราการสวัสดีค่ะก่อนจบนี้ขอเชิญทุกท่านไปเต้นกับเพลงที่พวกเราได้เตรียมเอาไว้ในวันนี้และขอให้ทุกท่านมีความสุขตอนนี้
อย่าไปอย่าไป เฮ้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 
ห้ามเที่ยวกันเรือสองค่ะเดี๋ยวมาแล้วล่ะ
ครับผมปรบมือ
ขอบคุณพี่น้องมาก